ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่งเหรียญสวยๆเหรียญดีๆมาขายค่ะ มาดูกันนะคะนี่ป้านาแกะออกจากกล่องแล้วนะคะ กล่องเก็บไปเพราะว่าถ้าแกะกล่องแล้วจะเสียเวลาเนาะเสียอรรถรสในการรับชมเยอะมากเลยค่ะ คือ คือเขาเลิกสะสมนะคะ นักสะสมท่านนี้ค่ะยังไงก็ขอบพระคุณมากเลยที่ ที่เห็น เห็นป้านาถนะคะ เห็นให้ความสำคัญ มอบเหรียญดีๆนะคะ เลิกสะสมแล้วเขาเก็บสะสมเองอะค่ะของเขาก็ย่อมย่อมที่เขาจะเลือกเอาแบบดีๆที่หนึ่งที่หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ดีๆที่สุดดีที่สุดที่ดีที่หนึ่ง ของที่ดีที่สุดเก็บเองนะคะ เก็บเก็บเก็บเฉพาะของดีๆทั้งนั้นของตัว top top อะค่ะอ่ะมาดูกันเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก่อนเอานี้ก่อน ค่ะ ของที่เขาเก็บอะนะคะ ส่วนมากเลยนะคะ จะเป็นเหรียญตัว top top ทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างกรณีเหรียญ เหรียญอ่า หนึ่งบาทหนึ่งบาท ครุฑนะคะเขาก็เก็บแบบสวยๆแบบแทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยค่ะ สวยค่ะ แล้วก็เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หก โอ้โหแบบตื่นเต้นนะคะเยอะมากจะเริ่มจากหมุนเวียนก่อนหรือจะเริ่มจากที่ระลึกก่อนดีมีทั้งหมุนเวียนมีทั้งที่ระลึก เนี่ยค่ะหมุนเวียนตั้งแต่รัชกาลที่สี่ที่ห้าที่หกก็มีมานะคะเนี่ยค่ะ เหรียญ สามรอบ ค่ะ บอกเลยนะคะมูลค่าที่ส่งมาเกินหมื่นค่ะ เกินหนึ่งหมื่นบาทอย่างเหรียญเนี่ยค่ะเหรียญสิบบาทสองสีที่ป้านาบอกว่ารับซื้อสองวาระเขาก็เก็บสองวาระนี้เท่านั้นจริงๆค่ะเนี่ยค่ะนักสะสมตัวจริงเขารู้เพราะว่าสองวาระนี้ขายเมื่อไหร่ก็ได้เห็นไหมคะขายใครก็ได้ไม่ต้องขายป้านาก็ได้ค่ะขายคนอื่นก็ซื้อนะคะขายใครใครก็ซื้อแบบนี้นะคะขายใครใครก็แบบยินดีต้อนรับเลยอ่ะแบบรีบอ้าแขนรับอย่างเร็วเลยนะคะเนี่ยค่ะ ที่ป้านาบอกตลอดเลยว่าเก็บเหรียญ ให้เก็บเหรียญที่ผลิตน้อยนะคะอันดับแรกเลย เหรียญที่ผลิตน้อยหายากเก็บเลยค่ะถึงจะราคาไม่สูงถึงจะไม่ได้รับความนิยมไม่มีกระแส ถ้าเราเก็บไว้นะ โอกาสขายได้มีแน่นอนนะคะเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากค่ะสองเหรียญเนี่ยนะคะเหรียญครุฑไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อยนะเหรียญครุฑน่ะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดที่เขาเป็นครุฑนะเนาะ ค่ะได้รับความนิยมสูงสุดราคาแพงสุดนะคะจำนวนผลิตถึงห้าล้านเหรียญแต่เหรียญเอเปกเนี่ยไม่ได้รับความนิยมไม่มีกระแสอะไรเลยใช่ไหมคะเงียบๆใช่ไหมคะเหรียญเอเปกเนี่ยค่ะแต่จำนวนผลิตเขาเพียงหนึ่งล้านเหรียญเท่านั้นและ ในจำนวนหนึ่งล้านเหรียญ ที่ผลิตออกมาเพื่อที่จะเป็นของแจกของขวัญของแถมในงานที่งานประชุมงานประชุม ผู้นำเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่สิบเอ็ดนะคะกรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพอะค่ะประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ เขาได้นำเหรียญเอเปกเนี่ยค่ะสิบบาทไปเป็นของชำร่วยนะคะไปทำแพ็กเกจเป็นของชำร่วยเพราะฉะนั้นเหรียญที่ว่าผลิตน้อยแล้วหนึ่งล้านเหรียญ จึงเหลือไม่เต็มหนึ่งล้านเหรียญนะคะอนาคตมีแน่นอนเอเปกค่ะเก็บได้เก็บเลยเนี่ยค่ะป้านาก็พยายามเก็บนะคะเก็บเท่าที่เก็บได้ครุฑนะคือเป็นเหรียญยอดนิยมไม่เสื่อมคลายยังไงก็มีมีค่าในตัวเอเปกเขาหายากยังไงก็มีราคาแน่นอนค่ะ